มะนาวที่ปลูกเอาไว้นะคะ ลูกโตลูกสวยมากเลย เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงมะนาวนะคะ มะนาวของเราเนี่ยค่ะที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะในช่วงหน้าแล้ง ส่วนมะนาวที่ยายปานปลูกไว้เนี่ยค่ะต้นเขาก็เริ่มโทรมแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีลูกอยู่เพราะว่ามะนาวของยายปานนี้จะดกมาก แต่ลูกเขาก็จะเริ่มหมดรุ่นแล้ว
ใบที่แก่ๆแบบนี้นะคะเขาก็จะร่วงหล่นลงมานะคะ
ช่วงนี้นะคะยายปังก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับมะนาวนะคะ จะได้บำรุงให้เขาเนี่ยค่ะแตกยอดใหม่แล้วก็ติดดอกติดผลให้เรากินตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ก่อนที่เราจะบำรุงต้นมะนาวนะคะยายปังก็จะพามาตัดแต่งกิ่งมะนาวก่อนเนาะ ตัดออกเลยนะคะ กิ่งไหนไม่สวยใบไม่สวยนะคะให้เขาแตกออกมาใหม่ ยายปังก็ ตัดแต่งกิ่งก่อนเนาะ แต่งกิ่งไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระถางนู้นนะคะยายปังก็ตัดแล้วค่ะ นี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นมะนาวของเรานะคะ ส่วนมากนะคะที่ยายปันบำรุงเอาไว้เนี่ยค่ะ ใช้ฟางคลุมนะคะทำให้ดินของเราชุ่มชื้น ส่วนปุ๋ยที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกค่ะยายปังก็จะใช้ขี้วัวนะคะ หรือใครจะมีปุ๋ยคอกอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะ แต่ที่บ้านก็หาได้ง่ายๆ ก็จะเป็น นี่แหละค่ะ มูลวัวขี้วัวนี่เอง ยายปังก็เอาฟางคลุมก่อนนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกโรย นะคะ เวลาเรารดน้ำไปเนี่ยค่ะ ปุ๋ยคอกของเรานะคะ ก็ จะค่อยๆซึม
ส่วนปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ยายปานใช้ใส่ประจำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เองค่ะ ยายปังก็เตรียมน้ำไว้ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ในถังนี้ค่ะยายปังก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชเร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชของเราแข็งแรงและโตเร็ว ถ้าเกิดเราลดทางดินบ่อยๆนะคะ รากพืชจะแข็งแรงและหาอาหารได้ดี
นี่นะคะยายปังก็จะใช้ง่ายๆเลยนะคะ เราเขย่าขวดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ น้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ที่ยายปานเอาไว้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งแก้วหรือสองแก้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้นมะนาวของเราก็ต้นใหญ่เนาะ กะเอานะคะ ก็เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปลดกันเลย ปังก็จะใช้รดเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ยายปังก็จะใช้รดนะคะ อาทิตย์ละครั้ง ในช่วงหน้าแล้งนะคะ เราต้องบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับมะนาวนะคะ จะรดช่วงเย็นหรือช่วงเช้าก็ได้ค่ะ ใช้รดทุกกระถางเลยนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งเอาไว้นะคะ บำรุงเอาไว้เลยนะคะ พอเราตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็บำรุงใส่ปุ๋ยเนี่ยค่ะ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ยายปังก็บำรุงเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ยายปังก็ตัดแต่งกิ่งเอาไว้ก่อนหน้านั้นเนาะ นะคะ ให้ใส่ปุ๋ยไว้เลยนะคะ มาดูต้นนี้ค่ะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ลูกก็โตแล้วค่ะ ก็มีผลดกเหมือนกันนะคะ มีหลายช่ออยู่ค่ะ ลูกโต เก็บกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ส่วนที่ยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ก็จะใช้ฟางคลุม แล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกใส่นะคะ แล้วก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีมะนาวต้นโทรมๆนะคะ ก็ลองไปบำรุงดูนะคะ จะได้ติดดอกติดผล มาดูมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนะคะยายปานบำรุงเอาไว้นะคะ ใบเขียวใบงามแล้วก็ลูกใหญ่ลูกโตมากเลย แต่ต้นนี้ยายปานปลูกลงดินเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะพุ่มใหญ่มากเลย แล้วลูกก็จะดกมากด้วย อันนี้ต้นเดียวนะคะ ก็จะเป็นพุ่มใหญ่มากค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ